สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 นะคะ เมื่อวานที่เราอัดคลิปกันว่าฝนตกนะคะ ช่วงประมาณบ่ายสอง ฝนเริ่มตกหนักก็ทำให้ เนี่ยค่ะ ถนน ที่อยู่ข้างๆสระค่ะ ดินทลายลงไปเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นมุมกว้างเลยค่ะเนี่ยค่ะพื้นถนน น้ำจากมีนิดเดียวนะคะ ในสระที่สองเนี่ยนู่นสระแรกสระที่สองเต็มเลยค่ะ แต่ พื้นถนนเนี่ย ความกว้างประมาณ 10 เมตรนะคะ ทลายลงไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ครึ่งหนึ่งเลย พี่เจี๊ยบว่าไงบ้าง
ค่ะถนนมาจอดรถดูถนนที่เป็น ดินฝนตกเมื่อคืนแรงจัดมากเลย
นี่ค่ะ
ก็เลยต้องเก็บรูปเอาไว้
เนี่ยค่ะก็เลยบันทึกไว้ว่า
ก่อน เพราะเดี๋ยวถนนจะขาดอันตรายมาก่
ใช ถนนจะขาดแล้วจะ
จะวิ่งกันยากมาก
วิ่งกันยากเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีช่องนี้นะคะ น้ำจะ เซาะหิน เพราะหินดินถนนตรงนี้ค่ะ เป็นการตัก ขุดสระแล้วก็มาถม ที่ตรงนี้
ขอรถตรงนี้
พอเจอฝนตกนะคะ ก็จะเป็น อาการ ดินทลายลงไปค่ะ เดี๋ยว ต้องดูกันต่อไปค่ะว่าจะแก้ไขอะไรกันยังไง อะไรนะคะพี่เจี๊ยบ ท่อ ที่
สองท่อ
ใส่ไว้เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางน้ำนะคะ แล้วก็ท่อเลยหลุดออกไป น้ำคงจะซ้อมาจากภูเขาอะค่ะ เนี่ยนะคะ ข้างบน เดี๋ยวดูกันค่ะว่าต้องแก้ไขอะไรยังไง เจี๊ยบคะ <laughs> เกือบล้มเลยเหรอคะ
เกือบตก
โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ